สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ประจำวันที่ 27 สิงหาคม 2564 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณจะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภพวกคุณกันบ้าง ขอเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษา วันนี้การเรียนการศึกษาจะให้โชคให้ลาภพวกคุณค่ะ ไม่มากก็น้อย ถ้าจำไม่ได้ก็ลองดูว่าคนใกล้ตัวใครยังเรียนหนังสืออยู่ซื้อเลขอันนั้นก็ได้ ส่วนคนที่เกิดในวันเมื่อกี้อาทิตย์นะ เลขการศึกษาวันจันทร์และวันศุกร์2วันนี้ให้ซื้อเลขการทำบุญค่ะ วันนี้การทำบุญจะให้โชคให้ลาภพวกคุณย้ำ จันทร์กับศุกร์ซื้อเลขการทำบุญนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่จันทร์กับศุกร์สิจันทร์ ศุกร์ และก็พุธย้ำนะคะ เอาใหม่3วันเลย จันทร์ศุกร์พุธ3วันนี้ให้ซื้อเลขการทำบุญ การทำบุญจะให้โชคให้ลาภถ้าใครไปทำบุญลงศพได้ยิ่งดี เลขใบโมทนาบุญของ ใบเสร็จลงศพนั่นแหละ ยิ่ง เฮงเลย แต่ถ้าไม่ก็ลองดูว่าใครฝากทำบุญหรือรับบริจาคเท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่อันนั้นก็ได้นะคะ ย้ำนะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เลขการทำบุญ ส่วนวันอังคารให้ซื้อเลขที่ชอบเพราะคุณเป็นคนที่มีความเฮงอยู่แล้ว ซื้อเลขที่คุณชอบได้เลย คุณจะเฮงจะปังค่ะ วันอังคารนะ ไพ่ใบนี้ของคนวันอังคารนะคะ ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบจะเฮงจะปังนะคะ ส่วนคนวันพฤหัสให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชน โดยการนำผลรวมบัตรประชาชนทั้ง 13 หลัก มาบวกรวมกันแล้วซื้อย้ำคนวันพฤหัสให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนจะได้โชคได้ลาภโดยการนำเลข 13 หลักมาบวกรวมกัน ส่วนคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ได้ไพ่พระเพลิง วันนี้แก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน นะถึงจะหงุดหงิดยังไงก็ตามแต่การทำงานจะให้โชคให้ลาภคุณ วันที่เริ่มต้นทำงานวันแรก รหัสพนักงาน หรือ เงินเดือนปัจจุบันก็ได้ค่ะ ลองดูนะคะ นี่คือแนวทางการเสี่ยงโชคของคนทั้ง 7 วันนะคะ แล้วใครก็ตามแต่ที่อยากจะได้แนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลหรือหวยออมสิน แก้วแปะเอาไว้ในโน้ตกลุ่มแล้ว ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มหมอแก้ว คุณไปดูแล้วจิ้มกันได้เลย รับรองมีแต่เฮงกับเฮงค่ะ วันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ